สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ อยู่กับผมครับโกบอยร้อยเรื่องรายงานตัวเหมือนเดิมครับวันนี้ พบเจอกันในยามค่ำคืนนะครับ วันนี้หลังจากที่โกบอยเสร็จสิ้นภารกิจจากไซต์ก่อสร้างนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ อยู่ที่สถานีของโกบอย หรือว่าอู่พาโชคเจริญนะครับ ให้เพื่อนๆดูเจ้าล็อกเล็กหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ วันนี้ก็อยู่กับทีมงานทุกคนนะครับจันบอยลีโอ ช่างเบาเพนซิ่งนะครับ แล้วก็ จันยงตะบี้ผีบ้า แล้วก็น้องไฟนะครับ ครบทีมครับวันนี้ไม่มีใครขาดเนาะหลังจากที่โกบอยเสร็จสิ้นภารกิจจากไซต์ก่อสร้าง ก็ห่างหายไปเป็นเวลานานพอสมควรครับเพื่อนๆทุกคนเนาะคลิปนี้อยู่กับเจ้าล็อกเล็กหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ การติดตั้งดัม ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคนเนาะสำหรับการขึ้นกระบะใหม่ แล้วก็การประกอบดัมแผงข้างนะครับ เป็น กึ่ง กึ่งข้อเกษตรยังไม่ข้อเกษตรทีเดียวนะเพื่อนๆทุกคนนะครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับสำหรับรถล่องเพลาเดียว หรือรถบรรทุกข้อเกษตรนะครับ สิบล้อสองเพลาวิ่งดินวิ่งเกษตรกรรมนะครับ สอบถามโกบอยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สี่ หก ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ หรือว่าท่านใดมีรถเก่าอยากจะบิ้วใหม่ หรือติดตั้งดัมนะครับ โกบอยรับจบนะครับที่สถานีเรานะครับ รับจบทุกกรณีนะครับ ส่วน ราคานั้นต้องโทรมาสอบถามแล้วก็ดูสภาพนะครับว่าเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ให้เราทำอะไรบ้าง หรือว่าลูกค้าให้เราทำอะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับที่สถานีของโกบอยนะครับ บิ้วรถเก่าให้เป็นรถใหม่ได้เหมือนกันครับ ถ้างบประมาณตรงกันนะครับ วิธีการทำงานของสถานีเราเป็นยังไง ใครที่เคยติดตามคลิปเราอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะรู้ว่าสถานีเรา ทำรถแบบไหนเนาะ ลุง ไปเบาเพลงหน่อยมันดังไปแหกปากสู้กับเพลงไม่ไหว เดี๋ยวโกบอยขออนุญาตเบาเสียงเพลงลงสักครู่นะเพื่อนๆนะครับ เนื่องจากว่าต้องตะโกน ใช้เสียงมากเดี๋ยวเสียงจะแหบนะครับ อยู่ที่ไซต์งานก่อสร้างก็ลบกับลูกน้องประมาณหนึ่งนะครับ เสียงก็เริ่มเบาลง โอเค ได้อยู่ลุง นี่ครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูเนาะประมาณนี้ สีหัวเรียบร้อยแล้วนะครับ สีหัวสวยสดใสแบบนี้ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนชอบไหมครับ หรือว่าสาวกรถเก่าชอบไหมครับเนาะตอนนี้ให้ดูดิบๆเถื่อนๆแบบนี้สำหรับการเอากระบะเก่ามาบิ้วใหม่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูรอบคันไปด้วยกันเนาะให้ดูด้านหัวก่อนนะครับ สี เก็บใหม่ทั้งหัวแบบนี้นะครับสำหรับสถานีโกบอย เดี๋ยวไล่เรียงให้ดูที่หัวก่อนเนาะ ว่าสภาพการทำมาเป็นยังไงนะครับ ให้เพื่อนๆดูแบบนี้ครับเนาะ แบบนี้ สวยไหมครับทุกคนเนาะสีของโกบอยจะออกเป็นนะครับฟ้า ฟ้าเข้มนิดๆนะครับจะต่างจากร็อกกี้นะครับ ร็อกกี้เดิมจะออกซีดกว่านี้นิดหน่อยนะโกบอยมีคู่อยู่เดี๋ยวพาไปดูนะครับสำหรับล็อกหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เดี๋ยวหลังจากที่เสร็จแล้วโกบอยก็จะรีวิวให้ดูทั้งคู่ว่าคันไหนสวยกว่ากันอีกคันหนึ่งจะเป็นรถล่องธรรมดานะครับอีกคันหนึ่งจะเป็นดัมคันนี้ นี่ครับคันนี้ดัมใช้ได้แล้วนะครับแบบนี้ยกแล้วเหลือแค่ ใส่ไม้นะเพื่อนๆตอนนี้ก็นี่ครับตะบี้ผีบ้าไปซื้อมาวันนี้ สำหรับไม้รองดัม นะครับ อ่า ฟันปลา เอาฟันหมูไว้ก่อน อันนี้ไม้รองดัมก็เป็นตัวเดียวยาวนะครับเพื่อนๆไม่มีการตัดต่อโกบอยสั่งผ่าพิเศษนะครับ เพราะว่าหลายๆที่อาจจะหาซื้อไม่ได้สำหรับไม้รองลูกดัมนะครับมาดูกันครับนี่ครับฟันปลาที่สร้างไว้ ต้องใส่ฟันปลานะครับเพื่อนๆนะครับรองดัมก็ยังไม่ได้ติดตั้งนะตัวนี้นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่สถานีกันครบหมดเลยแต่ก็หลากหลายงานเหลือเกินนะครับเพื่อนๆทุกคนเนาะหลายๆคันเร่งมาโกบอยก็จัดออกให้หลายคันแล้วนะครับ ตัวนี้ตั้งแต่วางดัมนะครับซื้อมา ทำใหม่นะครับพ่นสีคัสซีนะครับยิงทรายมาพ่นสีรองพื้นอินบ็อกซี่ สร้างคัสซีเทียมนะครับแล้วก็ลูกดัมนะครับลูกดัมเก็บรายละเอียดนะครับเปลี่ยนฝาใหม่เพื่อนๆดูนะครับเปลี่ยนฝาใหม่เนาะกระบอกแกนสวยจุดไหนบกพร่องบูทไล่ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆสำหรับรถที่สถานีโกบอยสำหรับการทำที่นี่นะครับ ให้เพื่อนๆดูกระทงดำแบบนี้นะครับเวลาหาซื้อกระบะเก่าถามว่าเอ๊ะโกบอยหาซื้อกระบะเก่าดูยังไงนะครับ ดูกระทงดำครับพื้นผุช่างมันเปลี่ยนพื้นได้ตัวนี้โกบอยเปลี่ยนพื้นนะครับพื้นจะเป็นแผ่นเหล็ก สามมิลหรือสองมิลก็ได้ถ้าเป็นรถวิ่งดินเขาก็จะใส่สามมิลไว้นะครับของสามมิลจะหนาแล้วเพื่อนๆดูทรงสามมิลแบบนี้ เดี๋ยวโกบอยเอาดัมลงให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูกันแบบนี้ก่อนดูด้านล่างก่อนนะครับ วิธีการติดตั้งลูกดัมนะครับ แบบนี้ถามว่าสถานีของโกบอย ติดตั้งลูกดัมติดตั้งกันยังไงมันก็แล้วแต่สูตรของ แต่ละอู่ นะครับแต่ส่วนของสถานีโกบอยนะครับ จะตั้งให้ได้ชันที่สุดนะครับเพื่อนๆแต่ไม่หงายนะครับเพราะถ้าจะตั้งองศาที่ตรงดิ่งเลยมันจะหงายนะครับเวลาบรรทุกนะครับแต่ว่าของโกบอยเนี่ยก็เวลายกดัมแล้ว ก็ไม่น่าจะมีอะไรติดค้างที่กระบะนะครับมันแล้วแต่ความชำนาญของแต่ละสถานีทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ได้เป็นเฉพาะสถานีเราหลายๆอู่หลายๆสถานที่นะครับก็อาจจะใช้ลักษณะเดียวกันแล้วแต่ความสามารถแล้วแต่ช่างนะครับแล้วแต่ผู้สร้างเนาะ สถานีโกบอยสร้างกันแบบนี้นะครับท่านใดสนใจอยากติดต่อโกบอยก็ตามเบอร์ที่โกบอยแจ้งแหละครับเนาะส่วนลูกเล่นวิธีการใส่กระบะใส่ยังไงนะครับตรงนี้โกบอยก็จะมีลูกเล่นถ้าไม่มีชุดเลสตกแต่งนะครับฝาท้ายขึ้นใหม่ เดี๋ยวโกบอยให้ดูแบบนี้นะครับมองเห็นไหมครับทุกคน แผงท้ายขึ้นใหม่นะครับโกบอยตัดทิ้งแผงเดิมเนาะมาขึ้นอ่าบานพับใหม่นะครับแล้วก็ เซฟโกบอยมีเซฟ ตัวนี้นะครับเซฟกันระเบิดฝาท้ายให้ สองฝั่งเนาะเดี๋ยวพา เพื่อนๆขึ้นไปดูด้านบนเดี๋ยวโกบอยขออนุญาตขึ้นเนาะ อ่ะนี่ครับพาเพื่อนๆขึ้นดูด้านบนเนาะตัวนี้อ่าแผงข้างนะครับฝาท้าย สร้างเสร็จแล้วนะครับจันยงประกอบเสร็จแล้วก็เอามาเสียบตรงนี้ได้เลยสำหรับบรรทุกนะครับแล้วก็ แผงข้าง ระแนงนะครับโกบอยขึ้นให้ใหม่แบบนี้นะครับจ็อกกี้ด้านหน้าต่อขึ้นใหม่นะเพื่อนๆพื้นปูใหม่จริงไหมนะครับดูเลยครับ โกบอยเลาะทิ้งแล้วก็ตอนนี้กำลังตีกล่องดำนะครับ เสาขนาดเท่าเดิมนะครับ พับเหล็กมา แล้วก็ต่อเสาขึ้นมาใหม่เนาะแผงข้างแบบนี้เดี๋ยวก็จะมี แป๊บบนนะครับสำหรับดึงผ้าใบนะเพื่อนๆทุกคนให้ดูวิธีการทำนะครับแบบนี้ ที่สถานีโกบอยไม่มีหมกเม็ดนะเพื่อนๆนะครับสำหรับการทำรถเก่าให้เป็นรถใหม่หรือว่าเอาตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ คุณมีงบเท่าไหร่ทำได้สภาพไหนหารถสภาพไหน กิงกลางโทรมาสอบถามกันได้ครับนะครับท่านใดที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับกดติดตามโกบอยไว้นะครับท่านที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานสำหรับสิบล้อล่องเพลาเดียวสองเพลานะครับหรือหกล้อ แบ็คโฮติดต่อสอบถามกันได้ตลอดเวลานะครับ โกบอยยินดีรับสายทุกเวลานะครับถ้าท่านใดที่โทรมาแล้วโกบอยไม่ได้รับสายไม่ว่างรับสายเนาะโกบอยก็จะติดต่อกลับนะครับถ้าโกบอยไม่สะดวกเนาะ วิธีการทำรถของสถานีเราประมาณนี้นะเพื่อนๆทรงนี้ทรงดีไหมครับทรงสวยไหมเนาะเดี๋ยวโกบอยให้ดูด้านหน้าอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวจะเอาดั้มลงให้ดูนะครับปันปลาตัวเก่าเราเลาะทิ้งนะครับสี ก่อนทำสีนะครับเพื่อนๆทุกคนโกบอยจะแจ้งว่าสำหรับ กระบะเก่าโกบอยไม่ได้ทำแบบนี้เลยนะเดี๋ยวโกบอยสร้างเสร็จปุ๊บยิงทรายนะครับแล้วลงรองพื้นอินบ็อกซี่แบบนี้นะครับให้เพื่อนๆดูรายละเอียดในการทำงานระหว่างที่เราทำงานนะครับว่า วิธีการทำงานของสถานีเรานะครับทำแบบไหนแล้วก็ทำกันยังไงนะครับตอนนี้ก็ นี่ครับ น้องๆทีมงาน ยัง นี่แหละครับยังไม่มีใครเลิกเนาะอยู่กันครบหมดทั้งทีมงาน
หมูย่างหัวหมู
นี่ จันยงครับผู้สร้างเนาะก็ น้ามาทำด้วยก็ยินดีแหละครับยินดีต้อนรับทุกๆช่างที่สู่สถานีของโกบอยนะครับทรงแบบนี้สีแบบนี้ สวยไหมครับทุกคน จันเปาลงดำให้หน่อย ลงเสมอก่อนเดี๋ยวให้ช่างเปาเพนซิ่งนะครับลดดำให้ดูว่า ลงมาแล้วเป็นไงตอนนี้ดูในระหว่างยกดำนะเพื่อนๆยกไม่สุดนะครับ นี่นะครับขึ้นไว้ดำไม่มีตกไม่มีร่วงนะไม่ได้ค้ำนะเพื่อนๆนะครับ อ้าวนายไม่ลงอ่ะ
ตัวบนนั่นตัวล่าง เราตั้งตัวล่างก่อน ยังไม่ได้ตั้งเลย
อ้าวรอสักครู่นะเพื่อนๆ ตอนนี้เพิ่งจะติดตั้งเสร็จนะครับยกขึ้นได้แต่ว่า ตอนลงต้องมาตั้งเซฟนะครับแล้วก็ ต้องล็อกกันก่อน เอาอะไรค้ำก่อนเปล่า กดลงไปแล้วไม่ใช่เหรอ รอสักครู่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยว ตั้งระบบ safe สักครู่เนาะตอนนี้มันอาจจะยันอยู่เพราะว่าเพิ่งจะเสร็จกันตอนนี้เลยนะแล้วก็โกบอยกลับมาจาก ไซต์ก่อสร้างก็ถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆทุกคนได้ดูนะครับขึ้นกันสดๆแบบนี้
จานปล่อยลงยัง
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
เฮ้ย
อ่าจันยงจันยง โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเขาตั้งเอง แกขึ้นมาอยู่ข้างบนนะดิ ไม่ได้ไม่ได้อันตรายนะครับตอนนี้เรา ไม่ได้ค้ำนะเพื่อนๆนะครับเรากำลังจะปล่อยดัมลงนะครับ
ลงยัง
มันต้องดึงทางนู้นลงอีก
นี่ครับตอนนี้ลงแล้วนะเพื่อนๆนะครับลดลงแล้วแต่ว่ายังไม่สุด อ๋อไม้ค้ำไว้
มันมันมันลองไม้
โอเค ตอนนี้ลงสุดแล้วนะเพื่อนๆนะครับเนื่องจากว่า เรายังไม่ได้ตั้งนะครับตัวดำก็ให้เพื่อนๆดูนี่ครับหลังจากที่ ลดลงเรียบร้อยทรงก็จะออกมาสวยๆหล่อๆแบบนี้เพื่อนๆลองนึกดูสภาพนะตอนนี้เป็นกระบะดิบนะครับเรายังไม่ได้มีการ แต่งแต้มเติมสีอะไรเข้าไปนะครับบางโคลนไล่เบานะครับเป็นบางโคลนพลาสติกเนาะแล้วก็กูไปให้ดูแบบนี้ ทั้งสองด้านนะครับด้านนี้แบบนี้เลยแล้วก็นะครับหมวกลู่ลมที่เราแถมด้านบนเนาะหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ้ยทรงมันสูงเดี๋ยวโกบอยอธิบายแบบนี้นะครับ นี่ครับหมวกลู่ลมเนาะแถมไปจะเป็น โลโก้ ป้ายชื่อของสถานีโกบอยหรือว่าถ้าลูกค้าท่านใดต้องการเป็นโลโก้ของตัวเองมีชื่อในใจโกบอยยินดีเขียนให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับตีรวมอยู่ในรถนี่ ให้เพื่อนๆดูอย่างนี้หลายๆคนบอกว่า จ็อกกี้ นะครับ หรือว่าจงอางด้านบนมันสูง เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะตอนที่โกบอยทำเสร็จใส่ลู่ลมขึ้นไปปั๊บจะเสมอกับจ็อกกี้เลยครับสวยๆเลยที่เก็บผ้าใบอาจจะต้องมีกระเช้าเก็บผ้าใบนะครับอีก หนึ่งตัว เฮ้ยไปแล้วเหรอไอ้หนูไม่กินเหรอ
เอาไปง้อทำไมมึงด่ามันแล้วมึงเสือกไปง้อมันอีก เออมันด่ามึงมึงไม่ต้องง้อมันมึงไม่เล่าให้มัน
ไปไปลากมาไปลากมา ไอ้นายมีไอ้นี่ไหม กระเช้า นะครับเดี๋ยว ช่างเปาเพนซิ่งนะครับดัดแป๊บ ใส่ด้านบน ไปไม้ไม่ต้องใส่มั้งคันนี้ อ่าไปไม้ไม่ใส่เดี๋ยวไปใส่
ตัวใหม่ๆนะ
ลู่ลมจันบอยเขาเขียนไว้อยู่ไหนไม่รู้
ตัวใหม่แล้วสุกุม
นี่ครับลักษณะทรงรถอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆคันนี้ทรงดีมากนะตอนนี้นะครับวันนี้เพิ่งจะขึ้นดัมวันนี้เลยนะเพื่อนๆเนาะหลังจากที่จันยงเอง อ่าประกอบเสร็จ ตั้งแต่สองวันที่แล้วละพอดีช่างเปาเพนซิ่งก็ป่วยครับป่วยพร้อมๆกับโกบอยเลยเนาะหลังจากที่ หายไข้นะครับก็ตามภารกิจกันต่อ มีหลายๆคันที่เร่งอยู่โกบอยก็เร่งให้กันทั้งหมดนะครับเดี๋ยวดูครับเจ้าคันนี้มีคู่แฝดอย่างที่โกบอยแจ้งเนาะอีกคันหนึ่งเป็นรถล่องไม่ดำเดี๋ยวจะเอามาจอดเทียบให้ดูนะครับเพราะว่าช่างเปาเพนซิ่งบอกว่าเอ้ยทันเฮียสองคันทำสีเสร็จพร้อมกันเดี๋ยวรอชมครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็ถ้าใครอยากรับไปอุปการะเลี้ยงดูหรือรับไป ดูแลนะครับกิ้งกลางโทรสอบถามโกบอยได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สี่ หก ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ ก็มีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี หลายคนนะครับ โทรสอบถามโกบอยนะครับอยากรู้ว่าสถานีตั้งอยู่ที่ไหนนะครับสถานีของโกบอยหรือว่าอู่พาโชคเจริญนั้นเราตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับเนาะแต่ว่าโกบอยเอง ส่งไปทุกจังหวัดนะครับทั่วประเทศไทยขอแค่คุณซื้อเราแล้วก็ไว้ใจในทีมงานแล้วก็ผลงานของอู่พาโชคเจริญนะครับสไตล์รถชลบุรีนะครับท่านใดชื่นชอบสไตล์การทำงานของอู่พาโชคเจริญหรือสถานีของโกบอยนะครับก็ลองดูครับลองดูความเชื่อมั่นเชื่อใจนะครับของผลงานการทำงานสร้างสรรค์ของอู่เราถ้าเป็นที่ถูกตาต้องใจของพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับโกบอยก็ยินดีรับใช้นะครับช่วงหลังนี้หลายๆคนโทรมาสอบถามว่า โกบอยมีรถไหมสองเพานะครับตอนนี้เอาตรงๆนะครับรถที่อยู่ในมือโกบอยยังเหลืออีกหลายคัน ที่ต้องทำนะครับโกบอยก็เลยยังไม่ได้หารถเข้ามานะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับสำหรับไซต์ก่อสร้างก็ ดำเนินการไปเรื่อยๆโกบอยก็ต้องไปดูกิจการในไซต์ก่อสร้างนะครับแต่สถานีของโกบอย ยังดำเนินการอยู่ตลอดเวลาเปิดทุกวันครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่จะมาเยี่ยมเยียนที่สถานีเรานะครับจะมีน้องๆทีมงานทุกคนอยู่ที่สถานีครับเนาะถ้ามาไม่เจอโกบอยก็จันบอยลีโออยู่ช่างเปาอยู่หรือว่าตะบี้ผีบ้าอยู่น้องไฟอยู่นะครับก็ลองดูครับใคร ต้องการหารถไปใช้งานนะครับใครดูคลิปแล้วยังไม่เชื่อใจยังไม่มั่นใจนะครับ เชิญครับดูรถลองรถได้ที่สถานีอู่พาโชคเจริญนะครับ ลองดูครับ ก็วิธีการทำงานของเราประมาณนี้เดี๋ยวโกบอยพาดูภายในเนาะ ยังไม่ได้ดูภายในนะครับดูภายในเจ้าคันนี้นะครับ นี่ครับภายในเจ้าคันนี้แบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะครับแผงประตูนะครับเหลือแค่ฟิล์มนะครับแล้วก็เดินระบบไฟใหม่ทั้งคันแล้วก็ท่อไอเสียนะครับ ท่อไอเสียเดินท่อตัว เอส นะครับก็ตัวนี้ ตัวนี้ติดเรียบร้อยนะเหลือแค่ขอบกระบะเดี๋ยวโกบอยติดให้นะครับก็วิธีการทำอย่างที่โกบอยแจ้งนะ โกบอยจะไม่ไปแบบนี้เดี๋ยวก็จะไปยิงทรายก่อนนะครับสำหรับกระบะที่เราบิ้วขึ้นมาใหม่นะครับยิงทรายแล้วก็ตีสีรองพื้นอินบ็อกซี่นะครับ มาดูภายในครับเพื่อนๆเนาะ ก้านดำติดตั้งเรียบร้อยนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็เบาะ อยู่ลักษณะนี้สภาพเป็นผ้าเดิมเนาะภายในก็เรียบร้อยดีมีบางจุดนะครับมีไฟอย่างที่โกบอยแจ้งเดี๋ยวเดินระบบไฟใหม่ระบบแอร์ใหม่นะครับก็วิธีการทำรถที่สถานีเรานะครับเพื่อนๆเนาะมีหลากหลายหลายอย่างนะครับที่เราต้องแก้ไขหรือว่าปรับปรุงนะครับของเราเองไม่ได้ดีที่สุดหรือว่าดีเหนือไปฝ่าใครนะครับที่โกบอยพูดเสมอว่าวิธีการถ่ายทำคลิปวิดีโอของโกบอยไม่ได้เอามาอวดอ้างนะครับ ว่าของเราวิเศษหรือว่าของเราดีฝ่าใครแต่โกบอยให้ดูนะครับเพื่อความแตกต่างนะครับเพื่อความชัดเจนในการ ซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนหรือว่าให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูว่าวิธีการทำของเราเป็นยังไงนะครับ ก็คลิปนี้จะเจอกับโกบอยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนเนาะในยามค่ำคืนก็หวังว่าคงจะมีสาระดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไปฝากเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนหรือว่า เพื่อนๆในสายอาชีพเดียวกันนะครับสำหรับการสร้างสิบล้อหรือว่า สายรถบรรทุกทุกท่านนะครับ ก็สไตล์อู่พาโชคเจริญนะครับประมาณนี้ที่สถานีของโกบอยนะครับก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับก็เหมือนเช่นเดิมนะครับโกบอย ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกทุกคนครับที่กดติดตามไว้แล้วก็ท่านที่เข้ามารับชมทุกๆคนนะครับสุดท้ายนี้กิริยาวาจาใดไม่สุภาพโกบอยขอกราบประทานอภัยไว้ณตรงนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จะเจอกับโกบอยและทีมงานเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆทุกคนไว้เจอเจอกับโกบอยใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับค่ำคืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับเพื่อนๆทุกคนสวัสดีครับ
ลืมนะลืมมาถ่ายมอเตอร์ไซค์ด้วย